ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับเรามาอัปเดตเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของคณะพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคสี่ต้องลงจอดฉุกเฉินกลางสวนยางพาราพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านคลองยนตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเก้าโมงวันนี้ครับทำให้ทั้งแม่ทัพภาคสี่นักบินช่างเครื่องและทหารติดตามบาดเจ็บรวมเจ็ดนายนะครับซึ่งตอนนี้ทุกนายถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่ามอหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับและทุกคนก็ปลอดภัยแล้วแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บก็ตามโดยภาพรวมเหตุการณ์ตลอดทั้งวันนี้นะครับตอนนี้มีการปิดกั้นพื้นที่ตรงจุดที่ Black Hawk ลำนี้ลงจอดฉุกเฉินนะครับเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่นิรภัยการบินมาตรวจสอบหาสาเหตุที่ทำให้ต้องนำเครื่องลงฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพลตรีปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองทัพภาคที่สี่ซึ่งลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุสรุปเหตุการณ์ความคืบหน้าให้ฟังกันก่อนนะครับ
คือตอนนี้ต้องอยู่ อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ผมยังไม่สามารถที่จะยืนยันอาการได้ แต่ทราบว่าขณะนี้ท่านมีความปลอดภัย แล้วก็ทางทีมแพทย์ก็อยู่ระหว่างการเตรียมวางแผนในการรักษานะครับ ตอนนี้ก็ คือเมื่อเช้าเมื่อเช้าตอนที่เรา นำท่านแม่ทัพขึ้นฮอพยาบาลฉุกเฉินไปเนี่ยท่านค่อนมีค่อนข้างมีอาการปวดที่บริเวณสะโพก นะครับ แล้วก็ความดันตกเล็กน้อย ทางทีมแพทย์ก็ได้ทำการช่วยเหลือตามอาการ เมื่อไปถึงมอเนี่ย ตอนนี้ แม่ทัพอยู่ในความดูแลของแพทย์เฉพาะทาง นะครับ ซึ่งคิดว่าในเรื่องของการวินิจฉัยและกำหนดแนวทางในการรักษาก็ก็ไม่มีปัญหาครับ ครับ
นักบินเองครับตอนนี้
เช่นเดียวกันหกท่านนะครับ ทั้งนักบินช่างเครื่องแล้วก็ผู้โดยสารที่มากับท่านแม่ทัพเนี่ย
ก็คือเบื้องต้นตอนนี้ก็คือ
ก็อยู่ใน ความดูแลของของโรงพยาบาลเทพา น่าจะมีช่างเครื่องสักหนึ่งนายนะครับ ที่อาจจะมีอาการ บาดเจ็บมากหน่อย แล้วก็น่าจะใช้ฮอลำเลียงฉุกเฉินไปส่งที่มอเช่นเดียวกันครับ
ตอนนี้หนักที่สุดนี่เป็น
ยังยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ครับ แต่ทุกคนบาดเจ็บครับ
ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะคะมีการแจ้งทางวิทยุไหมคะว่าเครื่องเกิดขัดข้องยังไง
มีการประสานงานกับทางนายติดต่อนะครับทำให้ ทำให้ ประสิทธิภาพในการเข้ามาทำการช่วยเหลือของเจ้าที่ก็เป็นไปเป็นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่มีความสูญเสียนะครับ สำหรับสาเหตุของฮอตกในครั้งนี้นะครับขณะนี้เรายังไม่สามารถที่จะสรุปได้ จะต้องรอคณะกรรมการนิรภัยการบินของกองทัพบก นะจะลงมาทำการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่ามีปัจจัยมีสาเหตุมาจากอะไร อย่างไรก็ตามนะครับต้องขอต้องขอชื่นชม การตัดสินใจของนักบินนะครับเมื่อเขารู้ว่าเครื่องเริ่มที่จะมีปัญหาเขาพยายามที่จะนำเครื่องออกจากย่านชุมชนทันที แล้วก็พยายามที่จะหาจุดลงฮอฉุกเฉินนะครับซึ่งจุดนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูก็ห่างจากตรงนี้ประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ลงที่ลงได้แต่เนื่องจากว่า ความพยายามในการ บังคับบังคับเครื่องในช่วงนั้นอาจจะอาจจะอาจจะหมดไปเครื่องเลยตกนะครับ
และสำหรับฮีโร่ของเหตุการณ์นี้นะครับก็คือชาวบ้านบ้านคลองยนทุกคนเลยครับที่เสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยทหารทั้งเจ็ดนายออกมาจากตัวเครื่องได้อย่างปลอดภัยนะครับแม้ว่าตอนนั้นนี่ไม่มีใครรู้ครับว่าเครื่องจะระเบิดหรือไม่แต่ว่าชาวบ้านทุกคนบอกว่าต้องช่วยคนที่ติดอยู่ในเครื่องออกมาให้หมดและทุกคนต้องรอดครับไปฟังเสียงชาวบ้านที่เขาเข้าไปช่วยทหารตอนเกิดเหตุกันครับว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง
ตกแล้วก็เครื่องกำลังดับพอดีค่ะ
อ๋อ เราเห็นคนมีชีวิตอยู่ในเครื่องยังไง
มีค่ะเขาเริ่มเริ่มตีตีตีกระจกอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ฮัดแล้วก็เอาคนออก
อืม แต่ตอนนั้นทุกคนยังมี
มีสติ
สติเรียกคุยได้ปกติ
พูดได้ค่ะ
ตอนนั้นเราทราบไหมว่าในเครื่องเป็น
ไม่ทราบ
อืม ค่ะ ตอนเราช่วยเราทำยังไงกันบ้าง
ก็คือ ถามเขาก่อนว่าหักไหม ถ้าหักก็คือ คือคือยังไงก็ได้ที่เอาคนออกมาก่อน ตัวเครื่องจะระเบิด
อืม ตอนนั้นเรากลัวระเบิด
ค่ะ
อืม หนูขอย้อนถามไปนิดนึง ตอนที่เรากำลังทำ อ่า พี่ทำอะไรอยู่ตอนนั้นได้ยินเสียงแบบอะไรดังๆ
พี่อยู่ที่บ้าน
อือฮะ
ก็เห็นแล้วว่าเครื่องบินจะบินร่อนมาต่ำ
อืม
แล้วก็ อยู่แป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ได้ยินเครื่องบินมันมันเหมือนกับวกกลับ แล้วก็ร่อนต่ำแล้วก็มันจะดังป๊อก
ฮะ
มันมาดังในในเราเราได้ยินแต่เราไม่เห็นภาพ
ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวแจ๊ก็ดึงดังตุบแล้วก็เงียบ
อืม
ได้ยินเสียงใบพัดอย่างเดียว แล้วก็ขี่รถมาเลย
ค่ะ ขี่รถมาเลยพอมาเห็นคือภาพ
ค่ะ นอนอยู่แล้ว
พอนอนอยู่เลยใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงร้องให้เรียกหรือยังไงไหม
ไม่
อืม ค่ะ ตอนนี้
ก็คือถึงต่างคนต่างถึงเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อาการล่าสุดของท่านคือปลอดภัยแล้วในใจเราคือโล่งไหมตอนนี้
ดีใจมาก
อืม ค่ะ
ไม่ไม่คิดว่าเป็นแม่ทัพค่ะ
อืม ทางกองทัพขอบคุณชาวบ้านมากที่เข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะพูดยังไงบ้าง
ก็คือ ทางเรานั้นยินดีช่วยเหลืออยู่แล้ว ต่อให้ท่านมาจากไหนหรือว่าคนธรรมดาหรือว่า เป็นถึงระดับไหนแต่เรายินดีช่วยค่ะ ถ้ามาในพื้นที่ของเราค่ะ
อืม อ่า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่จ๋าชื่ออะไรนะ
เหตุการณ์ไหนครับว่าตอนนั้นพี่
เหตุการณ์เป็นยังไงครับตอนนั้นตอนที่มาเจอ
มาจากไหนอะไรยังไงครับ
ผีมาจาก
ครับ
สวนยาง
ครับ
ได้ยินเสียงเครื่องบินมันมันฝ่าต้นยาง
ค่ะ
แล้วก็เชิดหัวขึ้นนิดนึงแล้วก็พลัดลง
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึงกับว่าเร่งนะ
อืม ค่ะ
ครับ
พี่ก็จอดรถแล้วก็วิ่งเข้าไปช่วย
ตอนนั้นเราเห็นสภาพเราครับวิ่งกลับไปเราเห็นสภาพยังไงบ้างครับตอนนั้น สภาพเครื่องบินสภาพคนเจ็บเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
คน มีมีน้องเขายืนอยู่คนนึงนะคนที่ว่าเจ็บเจ็บหนักๆแล้วก็ มีคนอ้วนๆนั้น นอนอยู่แล้วคน แล้วก็ ข้างในเครื่องบินมันก็สเปะสปะมันก็ซอกมันก็ลึงลังอะเนาะ
ครับ
แล้วก็มีน้องสองคนนอนอยู่ใต้เบาะ
ครับ
โดยที่เอาออกไม่ได้ มีอีกหนึ่งคนนั้นอยู่บนเครื่องบิน
อืม
แล้วพี่ก็งัดกระจกเข้าไป แล้วก็ไปเรียกเรียกแล้วก็ช่วยกันดึงออกมา
ตอนนั้นรู้ไหมว่าเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะ
ไม่
ไม่รู้เลย แต่รู้ว่าเป็นทหาร
สังเกตเป็นทหารใช่ไหมคะ
มันหนองหมดเสื้อที่ทหาร
อ๋อเสื้อทหาร
เราเรากลัวเครื่องบินระเบิดได้ไหมตอนนั้นเราคิดอะไรไหมเราคิดยังไงบ้าง
ถ้ามันไม่ถ้าระเบิดมันต้องมีไฟก่อนพี่คิดแล้วว่าถ้ามีไฟพี่จะวิ่งแมวน้ำในอูมาดับไฟก่อน
อืม
แต่ถ้าถ้าพี่ไม่ไปถ้าเกิดมันตายขึ้นมา
ครับ
เออเราต้องไปช่วยมันก่อนเออคนนั้น
ตอนนั้นมากี่คน
คนเดียว
อ๋อเหรอ ได้ยินเสียงวิ่งมาเลยคนเดียวเลย อืมภาพที่เห็นคือเขาก็แบบนอนกันเกลื่อนเลยอ่ะอยู่ในนั้นนะอยู่ในเรื่องบินนะ
ไม่เขานอนใต้เก้าอี้กันอยู่
อืม
อืม
อืมก็ก็ก็ไปเรียกแต่ว่าเขาก็อดอดได้แสดงว่าเขาไม่ตายที่พอถ้ามันนอนกันแล้วมันว่าไม่มีใครตายพี่เออแต่ว่า เขานอนเจ็บอยู่เออ
ซึ่งตอนตอนที่เอาเขาออกมาได้ถามอะไรเขาบ้างไหมคะ
ถามเลยเขาเล่นไม่รู้ฟังเขาเล่นไม่รู้เรื่องเขาเขาเขามึนหัว
แล้วตอนนั้นหลังจากที่เราช่วยแล้วเราไปตามชาวบ้านเราเนี่ย เราไปแจ้ง
พี่ช่วยต้องมีคนหนึ่งไปเป่าประกาศ
อ๋อ
พี่ลงไปช่วยในเครื่องแต่ถึงอีกคนหนึ่งเขาไปเป่าประกาศในหมู่บ้านตั้งแต่เดียวก็คนมาลุยเลยนะน้องนะ
ครับ ฮะเขาลงเรือครับลุง
โอ้ยเยอะปะนี่เลย โอ้ยมากันนี้
อ๋อหัวเชิดแล้วก็หางลงใช่ไหมครับ
ครับอ่ามันโยมาถึงปุ๊บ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 มันไม่ควันไรไม่มีควันไรไม่มีควันไรไม่มาเน่งๆก็เอียงลบมานี่พอเอียงลบมานี่เพราะว่าเครื่องบินนี่ตกนี่หนึ่งหน่อยใจผมคิดว่าต้องนู้นพออีเลนอยู่แล้วในช่วงนู้นพอยืนแล่อยู่นี่นะ เน่งเอียงมาเอียงมามาถึงก็ เน่งเน่งบุ้มพอบุ้มลงก็ไม่ใช่ดังเลยนะดังเครื่องบินตกก็พอเล่นมาพอเล่นมาอยู่น้ำนู พอเล่นมาอยู่น้ำนู
ครับ
ผมไม่อ่านข่าวมาเลยเครื่องมันติดอยู่ก็ระเบิดถึงไกปุยแล้วไปโยช่วยแต่ช่วย นั่นอยู่นั่นพวกมึงออกมาเครื่องไม่ดับที่นั้น เราก็ไม่เสียวเสียวเสียว มันนานมาช่วยก็เก็บปอนช่วยก็เก็บปอน ช่วยแม่ทัพมันช่วยมันถกไอ้ฉะนั้นโห รอยรอยรอยคนยิงกันลำมัน
นี่ครับพี่น้องคลองยนใจถึงจริงๆครับเป็นตายไม่สนทุกคนในเครื่องต้องรอดบอกอย่างนั้นครับสุดยอดจริงๆครับพี่น้องคลองยนครับ ทุกท่านในวันนี้ คือฮีโร่ของ พวกเราทุกคนครับ